สวัสดีครับ ผมสุธีมีแก้วจะมา present ตัว Cooler Master ตัวนี้นะครับ เอ็ม ดับเบิลยู อี White เจ็ดร้อย วัตต์นะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ port ของเขานะครับผมจะมี port เอ ที เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ pin อยู่ให้หนึ่งเส้นนะครับผมนะครับ เอาไว้ต่อเข้ากับเมนบอร์ดนะครับ อ่า แล้วตัวเอ่อจะมีตัว อี พี เอส นะครับ แปด pin หรือไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับผม ให้อยู่สอง port นะครับผม port ละ แปด pin นะครับผม แล้วตัวนี้จะมีช่องเอ่อที่เอาไปเสียบกับการ์ดจอหรือ พี ซี ไอ อี ที่เขาเรียกกันนะ ตัวนี้จะมีให้อยู่เอ่อทั้งหมดสองเส้นนะครับสองเส้นนะ เส้นหนึ่งจะมีสองหัวนะครับ ลูกค้า จะมีสองหัวนะ อ่า ตัวนี้สามารถรองรับ การ์ดจอ ที่มีคุณภาพสูงได้ เช่น สามศูนย์หกศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ หรือ สามศูนย์แปดศูนย์ เลยนะครับผม ตัวนี้รองรับได้แน่นอนครับผม เอาไปใช้งานได้เลย นะครับผม ตัวนี้เอ่อจะมีพอร์ต SATA ให้อยู่สองเส้นเหมือนกันครับ เส้นหนึ่งจะมีให้สามพอร์ตนะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปเสียบฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี นะครับผม ตัวเนี้ย ได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมมีให้ทั้งหมดหกพอร์ตเลยนะ นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะมีตัวของ Peripheral นะครับผม ตัวนี้ มีให้หนึ่งเส้นนะครับผม หนึ่งเส้นนะ แต่มีสามพอร์ตนะครับ เอาไว้ใช้เสียบกับพัดลมนะครับผม หรือเสียบไฟ แอล อี ดี ด้านหน้านะครับ บางเคสนะผม สามารถเสียบได้เลยนะครับ มีให้สามพอร์ตนะครับ อ่ารองรับได้ดีเลยทีเดียวเชียว นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าจะส่วนใหญ่แล้วจะใช้งานกับ คอม ประกอบทั่วไปนะครับผม อ่า ที่มีการ์ดจอแรงๆนะครับผม ผมแนะนำเลยตัวนี้ จบ นะครับผม สำหรับตอนนี้ ขอกราบสวัสดีครับผม
กี่นาทีแบงค์